บ
สวัสดีครับเอ็ดเวิร์ดสวัสดีแฟนรายการBusiness Line Live ด้วยครับผม
ยามเย็นกลับเข้ามาอยู่ในแดนบวกแล้วนะฮะ
ครับ ก็จริงๆต้องบอกว่าตลาดเองที่ยังไม่ปิดกันส่วนใหญ่ก็ ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอานิสงส์หลัก นะครับก็คงเป็นเรื่องตัว ประเด็นของจีนนะครับหลายคนที่ตามตัวข่าวต่างประเทศเองเนี่ยนะครับอาจจะเห็นช่วงที่ตลาดหุ้นจีนเองเนี่ยปิดทำการไปแล้วนะครับเขามีการออก มาตรการ กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเข้ามานะครับต้องบอกว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะครับค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เพราะว่ามันมาในจุดที่หลายคนเองก็เริ่มเลิกคาดหวังกันนะครับหุ้นที่อิงจีนก็ มีการ downgrade กันออกมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะไม่แน่ใจว่าจีนจะมีการกระตุ้นเมื่อไหร่นะครับก็เริ่มมีนักเศรษฐศาสตร์หลายๆคนก็มองว่ามันอาจจะเป็นช่วง ปลายปีเลยหรือเปล่านะครับซึ่งล่าสุดเองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่านโยบายเองเนี่ยนะครับในฝั่ง property เขามองว่ามันน่าจะ impact บวกเลยแหละนะครับ ในส่วนตัวมาตรการอสังหาริมทรัพย์ของจีนนะครับก็ จากที่ผมเคยเรียนไปก่อนหน้านี้นะครับว่าจีนเนี่ยมีการผ่อนปลนนโยบาย กระตุ้นอสังหาริมทรัพย์นะครับของบางหัวเมืองนะช่วงก่อนหน้านู้นนะครับเช่นการถือครอง เดิมทีต้องถือ3ปีนี้เปลี่ยนมือได้เนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็น ไม่ต้องถือครอง3ปีแล้วนะครับซื้อมาถ้าจะเปลี่ยนมือก็เปลี่ยนมือได้เลยนะครับล่าสุดนะครับเขาออกมาตรการผ่อนคลาย ทั่วประเทศจีนนะครับก็คือยกเลิกกฎการ จำนองจดจำนองนะครับแล้วก็ขยายระยะเวลาในการคืนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ให้กับคนที่ซื้อบ้านใหม่ภายใน1ปีนะครับเพื่อกระตุ้นดีมานด์นะครับหลังจากที่มีการขายบ้านเก่าไปก็คือต้องการให้คนมีบ้านเนี่ยนะครับมาซื้อบ้านใหม่นะครับมาตรการนี้จะถึงสิ้นปี 2568 นะครับแล้วก็จุดใหญ่จุดที่สำคัญเลยก็คือ ช่วง 5-6 ปีก่อนหน้านี้นะครับจนถึง ล่าสุดเนี่ยนะครับเวลาคุณซื้ออสังหาริมทรัพย์ของจีนเองคุณต้องดาว 80% นะครับต้องบอกว่าสูงมากนะครับล่าสุดนะครับปรับตัวเงินดาวจาก 70-80% เนี่ยเหลือ 30-40% นะครับแล้วก็ลดภาษี อากรสแตมป์การซื้อขายหุ้นในประเทศลงอีก 50% เพื่อกระตุ้นตลาดหุ้นในประเทศด้วยนะครับเห็นภาพนี้ผมคิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยหุ้นจีนนะครับเนื่องจากตอนนี้มันปิดไปแล้วนะครับน่าจะ reaction บวกนะครับแล้วก็หุ้นบ้านเรานะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าหน้าหุ้นที่อิงเศรษฐกิจจีนเนี่ยนะครับมันเร่งตัวขึ้นมาทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยบวกนะครับเราเห็นตัวIVL นะครับเราเห็นตัว PGC นะครับเร่งตัวขึ้นมานะครับเราเห็นหุ้นอย่างตัว SCP Packaging นะครับที่ปรับขึ้นมาเพราะหุ้นพวกนี้ ถ้าเศรษฐกิจจีนไม่รับการบูสต์นะครับคนก็จะกังวลว่ากำลังซื้อมันจะแผ่วไปเรื่อยๆนะครับแล้ว demand พวกขาพวกปิโตรเคมีต่างๆเองก็มันขึ้นอยู่กับ consumption ของจีนด้วยนะครับเป็นภาพนี้เนี่ยมาตรการมาแล้วนะครับเป็นหุ้นเซ็ตที่อยู่ล่างๆนะครับทั้ง IVL นะครับ PGC SCP Packaging นะครับรวมไปถึง ทิศทางราคาเหล็กนะครับทิศทางราคาเหล็ก น่าจะมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นนะครับเป็นหุ้นอย่างตัวดูโฮม global ก็อาจจะเป็นอีกเซตหนึ่งที่มีโอกาสที่จะฟื้นตัวขึ้นมาก็ลองจับตาดูกันนะครับ ส่วนนะครับภาคการส่งออกนะครับของบ้านเรานะครับที่ผมสรุปประเด็น ช่วงเย็นให้นะครับภาคการส่งออกนะครับ ตัวเลขส่งออกเดือนกรกฎาคมเนี่ยหลายคนคงเห็นไปแล้วแหละว่าตัวเลขมันไม่ค่อยดีนะออกมาลบ
ครับ
6.2% ในของไทยนะครับเทียบกับเดือนก่อนลบ 6.4 ก็เป็นการลดเยียนเยียที่น้อยลงนะครับกว่าเดือนก่อนนะครับแต่ว่า จุดในเชิงรายละเอียดเนี่ยเราเห็นสัญญาณที่ดีบางส่วนก็คือภาพการฟื้นตัวนะครับของอุตสาหกรรมชิ้นส่วนบ้านเรานะครับโดยเฉพาะตัว PCB นะครับเป็นภาพนี้ก็ต้องบอกว่า PCB เองเนี่ยเดือนตุลาคมเนี่ยครับเติบโตได้นะ 4.1% month on month นะครับก็เป็นภาพที่เราปูไปว่า Semiconductor เนี่ยนะครับจะเริ่มมีสัญญาณ เติบโตขึ้นนะครับหรือฟื้นตัว month on month หรือว่า quarter on quarter ต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้น KC HANA ก็ถือว่าเป็นภาพที่มาในตามที่เราประเมินไว้นะครับเป็นโครงสร้างโดยรวมแบบนี้ก็ จังหวะหุ้นพักตัวย่อมานะครับก็อาจจะเน้นตั้งรับได้นะทั้งตัว KCE แล้วก็ HANA นะครับส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับก็เป็นประเด็นที่ ว่าที่นะครับว่าที่นายกคนใหม่นะครับก็รอฟอร์มรัฐบาลอย่างเป็นทางการเนี่ยก็คือคุณเศรษฐา นะครับล่าสุดเองก็ ไปที่โซนภาคใต้นะครับแล้วก็ ส่งสัญญาณนะว่าจะยกเว้นวีซ่านักท่องเที่ยวจีนนะครับให้ทันวันหยุดยาววันชาติจีนนะครับเพื่อกระตุ้น ช่วง high season นะครับให้คึกคักมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นภาพบวกต่อตัว กลุ่มภาคบริการบ้านเรานะครับท่าอากาศยานอย่าง AOT นะครับธุรกิจ โรงแรมในประเทศอย่างเอราวัณสปานะครับแล้วก็ค้าปลีกอย่างพวก CP Extra พวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าจะได้ประโยชน์เชิงบวกเพราะฉะนั้นช่วงที่เหลือวันนี้ผมคิดว่าเซ็ตเองคงน่าจะบวกได้เล็กๆนะครับก็แรงส่งจากจีนที่มาแล้วนะครับเป็นพวกหุ้นพลังงานเนี่ยนะครับก็กลับขึ้นมาหลายคนที่ตามราคาน้ำมันจะเห็นเลยว่าราคาน้ำดิบเวสเท็กซัสเองตอนนี้กลับมาเหนือ 80 เหรียญรอบหนึ่งแล้วนะครับคนนี้ก็เป็น แรงหนุนจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพวกขาปิโตรพลังงานบ้านเราวันนี้ก็ช่วยประคองนะครับเซ็ตวันนี้ก็ ปิดแถวๆนี้นะครับ1557ขึ้นมาถือว่าดีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าposition นะครับของฝั่ง institution ถ้าเกิดมาในช่วงท้ายนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเซ็ตเองอาจจะไปถึง เหนือ 1,563 ขึ้นไปนะลองจับตาดูนิดหนึ่งเพราะว่าผมเริ่มเห็นการดึง position กลับของหุ้นพวกพลังงานปิโตรเคมีบ้านเราในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะเห็นในข้างหน้าเนี่ยนะครับคือหุ้นพวกหมวดปิโตรเคมีเนี่ย consensus เนี่ย downgrade ไปเยอะมากนะครับผมคิดว่าพอมาตรการมันออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับเดี๋ยววิวถัดไปเนี่ยก็คือการปรับมุมมองแล้วก็อาจจะอัปเกรดเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ครับว่าหุ้นหลายๆตัวใน part พวกปิโตรเคมี ที่ถูกแรงขายแบบเร่งตัวเนี่ยนะครับก็น่าจะ bottom แล้วก็อาจจะค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับก็ลองจับตาดูภาพที่ผมไล่เรียงแล้วกันส่วน S50 นะครับ U23 นะครับ ภาพรวมก็ ยังแนะนำเหมือนเดิมนะ trading long นะครับก็ขยับขยับขึ้นมา จริงๆดูตรงนี้ก็เท่าๆเมื่อเช้านะครับเท่าๆเมื่อเช้าก็ดูไปต่อนะครับที่ range 959 ก่อนนะครับถ้าผ่านได้ก็ดูที่ 970 นะครับแล้วก็แนวรับก็ 949 เป็นจุดเฝ้าระวังนะครับหลุด 946 ก็ stop loss นะครับสำหรับตัว Series U ส่วนทองคำนะครับ ทองคำก็เหมือนเดิมนะครับใครถือ long เนี่ยถ้าหลุด 1907 ล็อกกำไรมาก่อนนะครับเพราะว่าถ้าหลุด 1907 เอง support ถัดไปคือ 1,880 นะครับส่วนต้านด้านบนก็ 1934 ครับผม
ทองคำนะครับก็1907นะฮะอย่าให้หลุดนะครับถ้าหลุดก็ให้ ทำกำไรกันออกมานะฮะเพราะว่ามีโอกาสที่จะลงไปถึง
ครับ
1,880 นั่นเองนะครับผม
ครับ
แต่เพิ่มเติมไหม
ส่วนตลาดสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับที่ผมมองตลาดจะขึ้นนะครับในสัปดาห์หน้านะครับผมมองว่า
ครับ
เรื่องตัวการป้องกันความเสี่ยงล่วงหน้าของนักลงทุนเนี่ยจากถ้อยแถลงเจอโรม พาวเวลค่ำคืนนี้ผมคิดว่าเขาทำกันมาแล้ว ดูจาก position ของตัวพวก commodity trade advisor นะครับพวก hedge fund โดยรวมเนี่ยเขามีการ protect risk มาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถ้าโทนที่ทำให้ตลาดลงเนี่ยก็คือเจอโรม พาวเวลต้องมา hawk มากๆเลยนะครับบอกว่าดอกเบี้ยยังไม่สิ้นสุดจะขึ้นไปอีก2ครั้งอะไรเงี้ยนะครับซึ่งผมคิดว่าโทนแบบนั้น <laughs> ไม่น่าจะเกิดนะครับเราเห็น bond yield ดีขึ้นมาดอลลาร์แข็งขึ้นมาผมคิดว่ามันรับเรื่องพวกนี้พอสมควรแล้วก็เลยคิดว่าสัปดาห์หน้าเองเซ็ตน่าจะไปต่อได้นะครับแนวต้านสัปดาห์หน้าเนี่ย 1,580 กับ 1,589 นะครับแนวรับอยู่ที่ 1545 นะครับกับ 1536 นะครับเซ็ตน่าจะขึ้นในกรอบนี้ในสัปดาห์หน้านะครับผม
โอเคผมก็เป็นกรอบ
ครับ
ในระยะที่นักลงทุนต้องจับตามองนั่นเองนะฮะ
ครับ
ดูท่าทีของเจอโรม โพเวลในค่ำคืนนี้ครับ
ครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่เอสครับ
ยินดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ จบกันแล้วนะฮะกับพี่เอสนะครับคุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยและการบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนนะครับก็